สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการออกแบบสไลด์นะครับที่เป็นข้อมูลโปรไฟล์ของเราอย่างไรให้น่าสนใจนะครับด้วย PowerPoint นะฮะ มีวิธีการทำแบบนี้นะครับทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูเทคนิคกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็จะไปที่ไฟล์นะครับงานนำเสนอเปล่านะครับ จากนั้นนะครับจะไปที่เมนูมุมมองนะครับ แล้วก็มาที่นะครับ Master Slide หรือว่าต้นแบบสไลด์นะครับ คลิกไปที่ต้นแบบสไลด์นะครับเราจะเห็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาตรงหน้า ว่างเปล่านะครับมาที่หน้าว่างเปล่าตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับไปที่เมนูหน้าแรกนะครับเพื่อจะทำการวาดรูปนะครับ ไปที่เครื่องมือวาดรูปนะครับไปเลือกรูปหกเหลี่ยมนะครับรูปนี้นะครับหกเหลี่ยมคลิกนะครับ จากนั้นกดชิปแช่ไว้นะครับวาดรูปหกเหลี่ยมขึ้นมารูปแรกนะครับ แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบ แล้วก็ทำการหมุนรูปนี้นะครับไปที่เมนูการหมุนนะครับแล้วก็เลือกหมุนขวาเก้าสิบองศา นะครับรูปรวงผึ้งของเราก็จะตั้งขึ้นเก้าสิบแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ปี้รูปออกมาครับ คอนโทรล ดี ก็ได้นะฮะ แล้วก็เอารูปนี้มาต่อกันนะครับพอดีอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเคาะวรรคให้มันเกิดช่องว่างนิดนึงนะครับโดยการใช้ลูกศรชี้ไปทางขวานะครับเคาะหนึ่ง สองอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็เกิดช่องว่างแล้ว เสร็จแล้วเลือกทั้งสองรูปครับคลิกกดชิปแช่ไว้คลิกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ คอนโทรล ดี ออกมานะครับแล้วก็เอารูปมาต่อกันแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็นะครับเคาะช่องว่างให้มันนะฮะ อ่าสองพอดีแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกอีกนะครับทั้งสี่รูปเลยนะครับ คอนโทรล ดี ออกมาอีกนะครับแล้วก็เอามาต่อกันแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เคาะนะครับช่องไฟให้มันเท่ากันนะครับ อ่าโอเคนะครับ จากนั้นทำการนะครับเลือกทั้งหมดนะครับอ่าเลือกรูปทั้งหมด ไปที่เมนูผสานรูปร่างนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมครับ อ่าพอเราเชื่อมเสร็จมันก็จะกลายเป็นรูปเดียวนะครับกลายเป็นรูปเดียว จากนั้นก็จับหมุนนิดนึงนะ หมุนให้มันเอียงอย่างนี้นะแบบนี้นะครับ อย่าให้มันพอดีแบบนี้ให้มันเอียงมานิดนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับ เราจะนะครับใช้นะครับรูปนะครับใส่เข้าไปในตัวนี้ได้ยังไงนะครับให้มาที่เมนูแทรกพื้นที่ที่สำรองไว้นะครับคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่รูปภาพตรงนี้ครับ คลิกไปที่รูปภาพนะครับเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเราก็วาดสี่เหลี่ยมนะครับให้มันคลุมกันกับรูปนี้นะครับว่าเราจะใช้รูปนะครับใส่เข้าไปในรูปนี้นะฮะ จากนั้นนะครับปล่อยเมาส์ครับ อ่ามันก็จะเกิดกรอบขึ้นมาแบบนี้ ให้เอาเมาส์ชี้ไปที่กรอบนี้นะครับ สังเกตจะเห็นหัวลูกศรสีดำๆสี่ทิศนะครับ คลิกเมาส์ขวาขึ้นมาตรงเส้นกรอบ แล้วเลือกคำสั่งนะครับ ย้ายไปข้างหลังสุดนะครับ คลิกย้ายไปข้างหลังสุด พอย้ายไปข้างหลังสุด ให้กดชิปที่แป้นพิมพ์แช่ไว้แล้วคลิกที่รูปรังผึ้งนี้นะครับ คลิกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นการเลือกสองรูปนี้เข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นมาที่เมนูผสานรูปร่างครับ แล้วก็มาที่คำสั่งตัดจุดร่วมคือตัวนี้นะครับ สังเกตมันจะเกิดเป็นเส้นไข่ปลานะครับ เป็นเห็นไข่ปลารังผึ้งนะครับ เป็นสีเทาๆนะครับในหน้าจอนะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมันก็จะเป็นภาพรูปภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือขั้นตอนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการดีไซน์หรือว่าออกแบบเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อออกแบบแบบนี้เราจะไปใช้งานยังไงนะครับ เราก็กลับมาที่เมนูนะครับ ต้นแบบสไลด์นะครับ แล้วก็ปิดมุมมองนะครับ ต้นแบบสไลด์ออกมานะครับ แบบนี้ ทีนี้นะครับ มาที่เมนูเค้าโครงอ่าแล้วก็มาเลือกว่างเปล่าตรงนี้นะครับ คลิกอ่ะแล้วก็จะได้รูปนี้เห็นไหมฮะ เราก็จะได้รูปนี้แหละนะครับ พร้อมที่จะเอารูปมาใส่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ไปนะครับ เอารูปของเราเข้ามานะครับ ในสไลด์นี้นะครับ ไปที่เมนูแทรกครับ แล้วก็รูปภาพนะครับจากอุปกรณ์นะครับ อันนี้เราก็ไปเตรียมรูปของเราไว้นะครับ แล้วก็นะครับถ้าจะให้สวยก็ให้ทำการ ลบฉากหลังนะครับ ใช้ remove dot bg นะครับ ลบฉากหลังออกแบบนี้นะครับ เนี่ยลบอ่ะ ทีนี้นะครับ พอเรานำเข้ามาเนี่ยมันจะเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ใช้รูปนี้นะครับ แทรกอีกครั้งหนึ่งครับ แทรกรูปภาพภาพเดิมนี่แหละนะครับ แทรกเข้ามาอีกนะครับ จะแยกมาต่างหากแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็นะครับอาจจะย่อรูปลงมานะครับ ย่อรูปลงมา ให้มาใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ มาที่นะครับหน้าแรกนะครับ ใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ วาดรูปขึ้นมาแบบนี้นะครับ เงี้ยนะครับ ย้ายไปข้างหลังสุดนะครับ ให้รูปของเราอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ จากนั้นก็ลบเส้นกรอบ ไม่มีเส้นกรอบของรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นเราจะให้รังผึ้งของเราเป็นสีอะไรนะครับ เราก็มาที่เติมสีรูปร่างนะครับ ทีนี้ผมจะใช้สีเพิ่มเติมนะฮะ รังผึ้งนะฮะผมจะใช้โค้ดสีคือนะครับ ดี หนึ่ง ดี ดี แล้วก็ อี เจ็ด นะฮะ ดี หนึ่ง ดี ดี อี เจ็ด ก็กดปุ่มตกลงนะก็จะได้สีลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกทั้งสองรูปครับคลิกรูปนี้แล้วก็กดชิปแช่ไว้คลิกที่รูปของเรานะครับพร้อมการคลิกขวา บันทึกเป็นรูปภาพครับ เอาไปไว้ไหนก็ได้นะผมไว้ที่เดสก์ท็อปก็แล้วกัน จากนั้นกดปุ่มบันทึก เอาละนะครับพอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับเราก็มาเปลี่ยนรูปนี้นะครับ เป็นรูปใหม่ของเรากด delete ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกรูปภาพนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับรูปตัวนี้ของเรานะครับเนี่ยเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็ไปดูว่านะครับ ตำแหน่งของภาพนะฮะใช้ได้ไหมนะครับ หรือว่ามันยังใหญ่ไปเล็กไปนะครับเดี๋ยวลองย่อนะผมก็จะย่อลงนิดนึง แล้วก็เซฟใหม่ครับ บันทึกเป็นรูปภาพนะฮะ บันทึกเสร็จนะครับเราก็ลบรูปเดิมออกก่อน แล้วก็ไปเอารูปนะครับล่าสุดนะครับที่เราทำ อ่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับน่าจะได้แล้วนะครับเราก็ลบรูปนี้ทิ้งได้เลยนะครับอ่าแล้วเราก็ปรับนะครับอาจจะขยาย ใหญ่ขึ้นนะ หรือขยับได้หมดเลยนะฮะ โอเคนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับเราก็มาใส่ข้อมูลของเรานะครับผมจะทำพื้นหลังก่อนนะครับคลิกขวา จัดรูปแบบพื้นหลังนะฮะ เพราะตอนนี้พื้นหลังสีขาวนะครับหรือใครใช้สีขาวก็ไม่เป็นไรนะครับ จะเปลี่ยนพื้นหลังเป็นนะครับสีเพิ่มเติมนะฮะ กำหนดเอง แล้วก็โค้ดสีที่จะใช้ก็คือ เอฟ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ เอฟ สาม แล้วก็ เอฟ บี อ่ากดปุ่มตกลงอ่าให้มันดูครึ้มๆเข้าหากันนิดนึงนะฮะ จากนั้นนะครับก็นะครับเตรียมข้อมูลนะครับชื่อของเรานะฮะ Copy เข้ามานะครับมาใส่ ใช้กล่องข้อความนะครับ ใช้กล่องข้อความ Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นนะฮะ ตำแหน่งอะไรต่างๆก็ใส่เข้าไป Ctrl C นะครับ Ctrl V วางข้อมูลลงไป แล้วก็มาเลือกฟอนต์นะครับให้มันน่าสนใจนะครับ มาเลือกฟอนต์ ตัวหนาๆนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวหนาๆนะครับ ตัวนี้ก็ ลองเลือกฟอนต์ดูนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปดาวน์โหลดนะครับ ไปดาวน์โหลดฟอนต์ให้มันน่าสนใจเข้ามาใช้งานดูนะครับ อลองเลือกดูก่อนนะครับ ไอออนิกก็สวย เอฟ ซี Home ก็สวย อ่าจากนั้นนะครับก็ลดไซส์ลดขนาดนะครับ ลดไซส์ลดขนาดลงไปนะครับ อันนี้ก็เพิ่มไซส์ได้นะ ตรงไหนต้องการความโดดเด่นนะฮะ อ่า จากนั้นค่อยนะครับ เลือกสีนะครับผมย้ายตำแหน่งนิดนึง อ่า แล้วเราก็เลือกสีนะครับให้มันสวยๆนิดนึงนะครับ ไปที่สีตัวอักษรนะครับผมจะใช้สีเพิ่มเติม กำหนดเองนะครับ แล้วก็โค้ดสี จะใช้นะครับ เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า สี่ กดปุ่มตกลงอ่ะ ตัวนี้ก็ เหมือนกันเลย เก้า สี่ เก้า สี่ อ่ะไม่สวย ตัวนี้ ขอออกโทนนี้เข้มๆดีกว่านะครับสีเพิ่มเติม ออขอเปลี่ยนเป็น สี่สิบสอง หกสิบแปด สี่สองหกแปดแล้วก็ แปด บี แปด บี อ่ะ สี่สองหกแปด แปด บี กดปุ่มตกลงอ่ะโอเคนะครับออกเข้มๆแบบนี้จะได้ แตกต่างนะครับ เห็นสีเกิดความแตกต่าง โอเคสวยละนะครับ ถ้าต้องการใช้เส้นนะครับให้เกิดความน่าสนใจก็มาใช้เส้นนะฮะ แล้วก็ลองวาดเส้นขึ้นมานะครับ เปลี่ยนสีนะฮะ ความหนานะฮะ เงี้ยนะครับ หรือจะทำเป็นนะครับไข่ปลาก็ได้นะครับก็เป็นเส้นประนะครับ เส้นประพวกนี้ก็สวย นะครับหรือถ้าต้องการเป็นเส้นประที่เป็นวงกลมก็นะครับ มาที่เส้นประแล้วก็เส้นเพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนชนิดปลายเส้นจากแบนเป็นมนนะก็จะได้เป็นจุดวงกลมนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ สวยละนะ สวยละนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มอีกเส้นก็ control นะครับแช่ไว้นะฮะ เราก็ลากขึ้นไปแบบนี้นะครับ อ่าเราก็จะได้นะครับ สไลด์โปรไฟล์ของเรานะครับเป็นการดีไซน์รังผึ้งนะครับแล้วก็มีรูปของเราอยู่ข้างในแบบนี้นะครับแล้วก็มีข้อมูลของเราอยู่ฝั่งขวามือแบบนี้นะฮะ หรือใครจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับเพิ่มเติมนะครับให้กับรูปรังผึ้งของเราก็ได้นะครับก็ลองไปเพิ่มเติมดูนะครับคลิกอย่างเงี้ยนะครับ ไปที่เอฟเฟกต์รูปร่างนะครับอย่างเงี้ยนะครับหรือไปเล่นเงาดูอย่างเงี้ยครับถ้าเงาแบบนี้นะครับ มันจะทำให้รูปร่างของเรามันน่าสนใจอะไรบ้างนะครับเนี่ยหรือว่าเงาภายในนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์รูปนะครับสวยๆแปลกๆตานะครับอืมเราต้องลองลองลองเล่นดูนะฮะลองใส่ดูนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่เราชอบนะครับ มันก็นะครับจะทำให้งานของเราน่าสนใจนะครับแม้แต่พวกนี้นะครับก็ลองลองลองชี้ดูนะครับ ได้ไหมไม่ได้ไม่สวยไม่เอาอะไรเงี้ยนะครับลองใส่เงาสะท้อนไม่ไม่โอเคนะครับ เรื่องเสียงดีไหมไม่ดีไม่ทำอะไรเงี้ย นี่ครับก็ลองเล่นดูนี่ครับมันก็จะทำให้นะครับเราเกิดไอเดียนะครับที่จะต่อยอดงานของเราไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือนะครับเทคนิคการออกแบบโปรไฟล์ของเรายังไงนะครับในสไลด์ให้น่าสนใจนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ